หงส์พร้อมแย่งบาร์เซโลนาเอาชูบีแมนดี้ค่าฉีกสัญญา 51 ล้านปอนด์นะ เอาได้ยังไงเสริมแดนกลาง Liverpool สนคว้าตัวฟิลิปก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดตัวลงในขณะนี้ เอาอาร์ติอัสไม่ยอมแพ้ยื่นข้อเสนอระดับสถิติใหม่ในการคว้า Mohamed Salah มาร่วมทัพนะ งานนี้เผยแอคชั่นแข้งหงส์ขณะที่เอนโดถูกเปลี่ยนตัวลงสนามในขณะนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยสโมสร Liverpool นะผมอาจจะยังไม่ละวางเรื่องตำแหน่งมิดฟิลด์เชิงรับในตลาดซัมเมอร์ 2023 เมื่อล่าสุดพิจารณาจากการฉีกสัญญามาตินชูบีเมนดี้จากทางเรอัลโซซิดัดจำนวน 51 ล้านปอนด์หรือราว 60 ล้านยูโรแข่งกับทางบาร์เซโลนาโดยการรายงานข่าวจากทาง The Atlantic FC บอกว่าผู้เล่นวัย 4 ปีรายนี้คือผลผลิตจากทางโซซิดัดเบแบบมีอดีตเทรนเนอร์ชาบีอารอนโซซึ่งปัจจุบันคุมเรเวอร์คูเซ่นแห่งบุนเดสลีกาเยอรมันเป็นผู้ปลุกปั้นดังนั้นชูบีแมนดี้จึงศรัทธากุนซือวัย 4 ปีรายนี้เป็นอย่างมากต้องการตามรอยเท้าไปค้าแข้งให้ทีมใหญ่อย่างทางหงแดงบาเยิร์นมิวนิกหรือว่าทาง Real Madrid โดยสัญญาที่เซ็นไว้เมื่อปี 2022 มีค่าสัญญาอยู่ที่ 51 ล้านปอนด์หรือราว 60 ล้านยูโรอยู่ในข่ายที่ Liverpool นั้นจ่ายได้จึงขึ้นกับทางผู้จัดการทีมเชเกนคอฟยังต้องการจะเสริมนอกเหนือจากทางวาตารุเอนโดใช่หรือไม่ โดยอย่างที่อะไรก็ตามนะฮะอุปสรรคสำคัญของยอดทีมจากแอนฟิลด์ก็คือบาร์เซโลนาที่มองชูบิเมนดี้นั้นเป็นทางทายาทของเซอร์คิโอ บุสเกตตำแหน่งเบอร์ 6 จนถึงขั้นชมแบบออกนอกหน้านอกตามาแล้ว ส่วนทางชูบิเมนดี้เนี่ยคือแกนหลักของทีมที่เจ๋งเป็นอย่างมากเลยนะชาบีเอร์นันเดสเทรนเนอร์ได้บอกไว้เขาเป็นคนบัญชาการเกมทั้งยามมีหรือไม่มีบอลกับตัวยังสามารถดวลชนะลูกกลางอากาศเป็นแข้งเด่นในตำแหน่งดังกล่าวเขายังเข้าใจต้นแบบในการเล่นแบบที่เราชอบยังทางบาร์เซโลนาความได้เปรียบเรื่องของสถานะทางการเงินของ Liverpool เหนือกว่าบาร์เซโลนาแต่ระดับแข่งขันที่หงแดง Liverpool แค่ยูโรปาลีกนั้นอาจจะไม่เย้ายวนมากพอในการหว่านล้อมแข้งสัญญาเหลือถึงมิถุนายนปี 2027 ในขณะนี้ มีการรายงานข่าวนะว่า Liverpool นะฮะทีมดังในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาในการคว้าตัวคาวินฟิลิปกองกลางจากทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เข้ามาร่วมทีมเพื่อเสริมแกร่งในช่วงแดนกลางโดยทางหลังจากที่ Liverpool ได้ตัวคว้าตัวสองนักเตะกองกลางอย่างทั้งอเล็กแม็กอลิสเตอร์และก็โดมินิกโซบ็อกไลท์เข้ามาเสริมทัพในช่วงเสมอนี้แต่ทว่าทีมหงแดง Liverpool นั้นยังคงยุ่งอยู่กับการค้นหานักเตะหน้าใหม่เข้ามาเสริมทัพแดนกลางโดยหลังจากที่ทีมหงแดงล้มเหลวในการคว้าตัวมอยเซสกาเซโด และก็ทางโรมิโอราเวีย ซึ่งงานนี้ทั้งสองแข้งก็เลือกย้ายไปร่วมทัพ chelsea ก็ได้เปลี่ยนเป้าหมายไปคว้าตัววาตารุเอนโดกองกลางกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นเข้ามาสู่ทีม ซึ่งนับเป็นการเสริมทัพรายที่ 3 ของ Liverpool ช่วงซัมเมอร์นี้ ถึงแม้ว่า Liverpool จะได้คว้าตัววาตารุเอนโดจากทางสตุตการ์ดด้วยค่าตัว 16.2 ล้านปอนด์แต่ทีมหงส์แดงเองยังคงต้องการนักเตะหน้าใหม่ตำแหน่งกองกลางเข้ามาสู่ทีมเพิ่มเติม จากการรายงานของทางทอล์กสปอร์ตนะฮะระบุเลยนะว่าทาง Liverpool นั้นเตรียมจะกลับมาพิจารณาการคว้าตัวคาวินฟิลิปกันอีกครั้ง หลังก่อนหน้านี้เคยมีข่าวเชื่อมโยงกันมาก่อนในครั้งนี้ สำหรับทางคาวินฟิลิปนั้นระบุเลยว่าเขาเต็มใจและก็มุ่งมั่นที่จะต่อสู้เพื่อยังตำแหน่งตัวจริงในทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อไปหลังจากที่เจอกับทางสถานการณ์อันยากลำบากในรายการแรกกับทีมเรือใบสีฟ้า อย่างไรก็ตาม Liverpool นั้นอาจโน้มน้าวใจนักเตะรายนี้ได้ หากพวกเขาพยายามหรือว่าสามารถจะมอบโอกาสให้กับกองกลางชาวอังกฤษรายนี้ได้ลงสนามต่อเนื่องในครั้งนี้ เอาได้ยังไงอันอาติฮัชทีมดังของลีกซาอุดิอาระเบียไม่ยอมยกธงขาวในดีลของ Mohamed Salah แนวรุก Liverpool หลังพวกเขาตกเป็นข่าวทุ่มข้อเสนอระดับสถิติใหม่กว่า 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อจะปิดดีลแข้งรายนี้ โดยก่อนหน้านี้มีการรายงานข่าวนะว่าเอาอันติฮัชทีมแชมป์ซาอุดิโปรลีกในฤดูกาลที่แล้วได้สอบถามไปยัง Liverpool ถึงความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญากับทางซาลาห์ในการเสริมทัพในครั้งนี้โดยพวกเขานั้นพร้อมนะฮะยื่นข้อเสนอจำนวนกว่า 60 ล้านยูโร หรือราวประมาณ 2.29 พันล้านบาท ให้กับหงส์แดงพิจารณา พร้อมทุ่มค่าเหนื่อยให้กับทางแข้งวัย31ปีรายนี้ถึง 180 ล้านยูโร หรือราว 6.88 พันล้านบาท ในช่วงสัญญา 2 ปี อย่างไรก็ตามเจเกนคอฟกุนซือ Liverpool ไม่มีความคิดที่จะปล่อยซาร่าออกจากทางทีมไปขณะที่ตัวนักเตะก็ยังไร้แผนที่จะอำลาทีมแอนฟิลด์ในขณะที่โดยการตามรอยการยืนยันของรามีอักบาสเอเจนต์ส่วนตัวของเขาในขณะนี้ ถึงกระนั้นเองล่าสุดทางบรูดี้กาเนติผู้สื่อข่าวชาวอิตาเลียนระบุว่าอันจิอาร์ค ไม่ยกธงขาวในดีลนี้แต่อย่างใดและล่าสุดนั้นพวกเขาก็มีการยื่นข้อเสนอกับทาง Liverpool ด้วยมูลค่ารวมมากกว่า 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราวประมาณ 3.49 พันล้านบาทเพื่อโน้มน้าวให้ครอปยอมขายซาร่าออกจากทีมไปทั้งนี้หาก Liverpool ยังรับข้อเสนอดังกล่าวจะส่งผลให้การย้ายทีมของซาร่าเป็นดีลที่แพงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ซาอุดิโปรลีกทันทีเลยนะ คลิปที่เผยให้เห็นถึงปฏิกิริยาของบรรดานักเตะของ Liverpool หลังวาตารุเอนโดนักเตะใหม่ของทีมถูกเปลี่ยนตัวลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมากำลังกลายเป็นไวรัลนะโดยการประเมินหรือว่าการประเดิมสนามให้กับสโมสรใหม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสโมสรใหญ่อย่าง Liverpool เป็นช่วงเวลาที่น่ากังวลใจสำหรับทุกคนแต่เพื่อนร่วมทีมก็แสดงให้เห็นถึงกำลังใจที่พวกเขามีต่อตัววาตารุเอนโดนักเตะที่เพิ่งจะเซ็นสัญญาเข้ามาไม่กี่วันโดยแข้งทีมชาติญี่ปุ่นรายนี้เซ็นสัญญากับทีมแห่งเมอร์ซี่ไซด์ด้วยค่าตัว 16.2 ล้านปอนด์และงานนี้ ลงสนามไปแทนที่โคดี้กักโปหลังจากเวลาในการแข่งขันผ่านไป 1 ชั่วโมงและเป็นการประเดิมสนามของเขาในพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ 19 สิงหาคมที่ผ่านมาโดยหลังจากที่ล้มเหลวในการสัญญากับทั้งบอยเซส คาเชโดและก็โรมิโอ ราเบียซึ่งทั้งคู่เนี่ยเลือกที่ chelsea เหนือหงแดงเจเกนคอฟและก็หันความสนใจไปที่เอนโดในการเสริมทัพในแดนกลางนักเตะวัย30 ปีรายนี้ถูกนำเข้ามาเพื่อจะเพิ่มความแข็งแกร่งในแนวรับสำหรับตำแหน่งมิดฟิลด์ก่อนที่เขาจะย้ายทีมเอนโดก็ลงเล่นไปแล้วมากถึง 133 เกมให้กับทีมเก่าของเขาอย่างทางสตุตการ์ดรวมถึง 33 เกมในบุนเดสลีกาจากฤดูกาลที่แล้วและเป็นนักเตะที่ฉายแสงออกมาท่ามกลางฤดูกาลที่ค่อนข้างจะวุ่นวายของเขาโดยคล็อปต้องการจะให้นักเตะคนล่าสุดของเขาสามารถส่งอิทธิพลต่อทีมโดยรวมได้เนื่องจากกุนซือชาวเยอรมันต้องการจะให้ Liverpool กลับมาลุ้นท็อปโฟร์และดูเหมือนว่าบรรดาขุนพลแรดแม็กชีนในปัจจุบันนั้นจะเข้าใจถึงบทบาทที่เอนโดต้องการจะลงเล่นในรายการนี้และพวกเขาก็ต้องการจะแสดงให้เจ้าตัวได้เห็นถึงการสนับสนุนก่อนที่จะได้สัมผัสหญ้าในสนามแอนฟิลด์เป็นครั้งแรกในครั้งนี้นะ โดยการนี้ทางแฟนบอล Liverpool รายหนึ่งนะฮะใช้ชื่อนะว่า The WWD Role โพสต์คลิปลงใน Twitter และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็กลายเป็นกระแสไวรัลโดยแฟนๆซาบซึ้งกับความรู้สึกนะฮะของความสามัคคีกันและเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรของบรรดาขุนพลหงส์แดง Liverpool การลงสนามมาในขณะที่แฟนๆในแอนฟิลด์กังวลใจหลังจากที่ประตูที่ 3 ของทีมไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับทางเอนโดในการสร้างความประทับใจในครั้งแรกอย่างไรก็ตามในขณะที่เขาเตรียมความพร้อมเพื่อจะพิสูจน์คุณค่าของตนเองผู้เล่นจำนวนมากก็พร้อมที่จะร่วมด้วยช่วยกันช่วยเหลือและร่วมเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนร่วมทีมคนใหม่ของพวกเขาที่ข้างสนามและจะเห็นครับนะฮะบอกแท็กติกนะผมเพื่อเปลี่ยนวิธีการเล่นของทีมขณะเปลี่ยนตัว ขณะเดียวกันแล้วจะเห็นสเตฟานไบสติกเข้ามาแตะหลังเอนโตนะฮะเพื่อจะให้กำลังใจเช่นเดียวกับทางแอนดี้โรเบอร์สันที่เข้ามาสวมกอดเอนโดพร้อมกับให้กำลังใจในขณะที่เขาเตรียมพร้อมที่จะเข้ามาเป็นแทนที่กักโปตอนเหลือเวลาเพียงอีกแค่30นาทีและเมื่อก้าวขาลงไปในสนามนักเตะหงแดงคนนี้เป็นครั้งแรกจะเห็นกองหน้าอย่างเตียโก้โชต้าและก็จูโอกัปตันทีมเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เฟอร์จิลฟันไดก็มาร่วมให้กำลังใจกับอดีตแข้งสตุตการ์ดรายนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะ นิวเมเรอร์อดีตกองหน้า Liverpool ออกมาร่วมยกย่องการประเดิมสนามอันสุดยอดเยี่ยมของกองหน้าแฟนๆของแดน Liverpool ในแอนฟิลด์ของโดมินิกโซบ็อกไลท์ในเกมที่แซงชนะบอร์นมัธไป 3-1 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยทางโซบ็อกไลท์นี่ได้รับเลือกให้เป็น Man of the Match จากแฟนๆจากเกมที่แซงชนะบอร์นมัธ 3-1 ทั้งที่ Liverpool นั้นเหลือผู้เล่นเพียงแค่ 10 คน ซึ่งงานนี้โซบ็อกไลท์ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากเมอร์เรอร์ได้กล่าวในรายการรีวิวโชว์ทาง lfctv.go ช่างเป็นการประเดิมสนามในบ้านที่ยอดเยี่ยม เขาลงเล่นตลอดทั้งเกม ผมคิดว่าแฟนๆเพลิดเพลินจริงๆที่ได้เห็นเขาลงเล่นครั้งแรกที่แอนฟิลด์สิ่งเดียวที่เราจะเห็นเขาก็คือเขาจะเข้าไปในเขตโทษของคู่แข่ง และเขาก็มีความตั้งใจที่จะขึ้นไปข้างหน้า เช่นเดียวกับการทำงานในส่วนของเกมรับ และผมคิดว่าเขาทำได้ดีในส่วนของเกมรับที่จะลงไปช่วยเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ทางฝั่งขวาในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยนะ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกคนครับ